คุณเคย รู้ไหมว่าเราสามารถ
Got to make a decision.
ใช้ชีวิตทั้ง
Now you see, need the money for you haven't made the decision.
ชีวิตไปกับการหายใจ โดยไม่เคยได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริงเลย ฉันรู้ดีว่าประโยคนี้อาจฟังดูแปลก หรือแม้แต่ทำให้บางคนรู้สึกไม่สบายใจ แต่ลองคิดตามฉัน
To buy a house.
ดูสักนิด
See, you don't need the money until after you make
คุณรู้จัก กี่คนในชีวิต ที่เหมือนแค่ดำรงอยู่ ตื่นนอนทำงานจ่ายบิลบ่นนอน แล้วก็วนซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ พวกเขากำลังอยู่รอด แต่การมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมายล่ะ นั่นมันอีกเรื่องหนึ่ง
decision.
เลย
See, I want to take a trip, I'm going to go.
ตอนนี้ ขอฉันเล่าเคล็ดลับหนึ่งให้ฟังซึ่งเปลี่ยนชีวิตฉันไปอย่างสิ้นเชิง
You don't need the
คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เพียงแค่พยายามเปลี่ยนชีวิต แต่คุณจะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณเปลี่ยนนิสัยของคุณ เพราะ ทุกสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้ล้วน
money to make the decision.
มีรากฐาน
I can start my own business.
มาจากสิ่งที่คุณทำเป็นประจำ และใช่เลยคุณสามารถเปลี่ยนมันได้ และฉันจะบอกวิธีให้คุณ คุณเคยตั้งคำถามไหมว่าทำไมชีวิตของคุณถึงวนอยู่กับที่ ทำไมแม้จะพยายามเท่าไร ก็ยังรู้สึก
They're never going to be right.
ว่าทุกอย่างกลับไป เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
Got to make a decision. Now, do you see?
บางทีคุณอาจเคยบอกตัวเองว่าครั้งนี้มันจะต่างออกไป และในช่วงแรกมันก็ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้น แต่ไม่นานทุกอย่างก็พังทลายแล้วคุณก็กลับมาอยู่ในรูปแบบเดิมอีก ครั้งเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ และมันก็ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ หรือไร้ความสามารถความจริงนั้นลึกซึ้งกว่านั้นมาก และจริงๆ แล้วมันปลดปล่อยคุณได้ด้วยซ้ำ มีระบบที่มองไม่เห็นบางอย่างกำลัง ทำงานอยู่ในชีวิตของคุณในขณะนี้มันควบคุม
Got to make a decision. Money for you haven't made the decision.
วิธีที่คุณคิดความรู้สึกของคุณวิธีที่คุณตอบสนองสิ่งที่คุณเลือก และแม้กระทั่งจำนวนเงินที่คุณหาได้ในแต่ละเดือนในประเทศไทยรายได้เฉลี่ยของผู้คนส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ 25,000 บาทต่อเดือน ซึ่งก็คือ 25,000 บาทเต็มๆ และระบบที่ว่านี้ก็มีบทบาทแม้แต่ ในจุดนี้ระบบนี้มีชื่อว่ากระบวนทัศน์ ฉันไม่ได้พูดถึงเรื่องลึกลับ หรือเรื่องเหนือธรรมชาติ ฉันกำลังพูดถึง วิทยาศาสตร์กระบวนทัศน์คือ
To buy a house.
ชุดของนิสัยทางความคิดที่ฝังลึกอยู่
See, you don't need the money
ในจิตใต้สำนึกของคุณมันทำงาน
after you make the
โดยอัตโนมัติ จนคุณแทบไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ และสิ่งที่น่าตกใจที่สุด ก็คือมันไม่ได้เกิดจากการเลือกของคุณเอง แต่มันถูกปลูกฝังผ่านสิ่งแวดล้อมที่คุณเติบโตขึ้นมาจากคนรอบข้างและประสบการณ์ที่คุณเจอในช่วงเวลาที่ยังไม่มีสติรู้คิดเต็มที่ คุณรู้ไหมว่าทำไมคนจำนวนมากถึงมีลักษณะ นิสัยคล้ายพ่อแม่ของตัวเองไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก
decision.
แต่รวมถึงอารมณ์
Person say, I want to
ฐานะทางการเงิน
I'm going to go.
และ ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ด้วย
You don't need the
ก็เพราะว่ากระบวนทัศน์ของครอบครัวนั้นถ่ายทอดกันได้วิธีที่พ่อแม่ของคุณจัดการกับเงินความมั่นใจในตัวเองความฝัน และความล้มเหลว สิ่งเหล่านี้กลายมาเป็นโปรแกรมในจิตใจที่ยังคงทำงานในตัวคุณจนถึงตอนนี้ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงอ่านหนังสือมามากมาย เข้าอบรมมาหลายครั้งดูวิดีโอแรงบันดาลใจนับไม่ ถ้วน
money to make the decision
แต่ลึกๆแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังคงเดิม
take the I'm going to start my own business.
เพราะซอฟต์แวร์เก่าๆของคุณยังคงทำงานอยู่เบื้องหลังเหมือนโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ที่ยังไม่เคยอัปเดต ลองบอกฉันหน่อยสิ คุณเคยรู้สึกอยากเปลี่ยนชีวิตกี่ครั้งแล้ว อยากลาออกจากงานที่ดูดพลังชีวิตคุณ อยากเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองย้ายเมืองหรือกล้าตัดสินใจสักอย่าง แต่กลับมีบางอย่างข้างในเหมือนพลังลึกลับที่คอยฉุดคุณกลับไว้นั่นแหละคือ กระบวนทัศน์ที่กำลังทำหน้าที่ของมันอยู่ ไม่อยากให้คุณเปลี่ยนเพราะจิตใต้สำนึกของคุณไม่ได้แสวงหาความสำเร็จ มันแสวงหาความคุ้นเคย และความคุ้นเคย ก็คือสิ่งที่คุณเคยเจอมาก่อน ต่อให้สิ่งนั้นจะทำให้คุณเจ็บปวดหรือติดกับอยู่ก็ตาม ร่างกายของคุณอารมณ์ของคุณและจิตใจของคุณถูกตั้งโปรแกรมไว้ให้ทำซ้ำสิ่งเดิมๆที่เคยรู้จัก เพราะสำหรับกระบวนทัศน์แล้ว สิ่งที่ไม่คุ้นเคยคือภัยคุกคาม ขอเล่าเรื่องหนึ่งที่ฉันไม่เคยลืมเลยตอนที่ฉันเริ่มศึกษาหัวข้อนี้ใหม่ๆ ฉันได้อ่านคำพูดประโยคหนึ่งจากดร.เจ. บี ไรแห่งมหาวิทยาลัยดุกเขาเขียนไว้ว่า จิตใจคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล และทันทีที่ฉันอ่านประโยคนั้น มันเหมือนมีระเบิดแห่งแสงเกิดขึ้นในตัวฉัน ฉันเบื่อเต็มทนกับการมีชีวิตอยู่แค่เพื่อเอาตัวรอด ในตอนนั้นฉันทำงานทำความสะอาดออฟฟิศและมีหนี้มากกว่ารายได้ฉันเก่งเรื่องทำงานหนัก แต่ไม่เคยมีเงินพอเลยแล้ว วันหนึ่งฉันก็ได้ตระหนักว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฉันต้องทำงานหนักขึ้น แต่ฉันต้องเปลี่ยนโปรแกรมที่ฝังอยู่ในตัวฉันต่างหาก เมื่อฉันตระหนักได้ว่าผลลัพธ์ในชีวิตไม่ได้มาจากการออกแรงทางกาย แต่กลับมาจากความคิดที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ และการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เริ่มจากการกระทำที่ยิ่งใหญ่ แต่มาจากคำถามง่ายๆที่ฉันถามตัวเองในทุกๆวันว่า สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ตอนนี้สอดคล้องกับแนวคิดใหม่ของฉัน หรือยังเป็นผลพวงจากแบบแผนเดิม ราวกับว่าฉันกำลังฝึกสมองให้รู้จักจับสังเกตพฤติกรรมซ้ำๆแล้ว ค่อยๆ สร้างรูปแบบการตอบสนองใหม่ให้กับตัวเองนี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป และการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนั้น เริ่มจากข้างในแล้วค่อยสะท้อนออกมาภายนอก ให้ฉันลองถามคุณสักหน่อยคุณเคยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนขัดขวางความสำเร็จของตัวเองไหม เคยสังเกตไหมว่าทุกครั้งที่ชีวิตเริ่มไปได้สวยมักจะมีอะไรบางอย่างในตัวคุณที่ทำลายมัน คุณเคยพยายามเก็บเงินไหมแล้วทุกครั้งที่พอจะมีเงินเหลือสักหน่อยก็มักจะเกิดเหตุที่ทำให้เงินหายไปหมด คุณเคยเริ่มดูแลสุขภาพไหมแล้ว ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์คุณก็กลับไปกินแบบเดิมเหมือนเมื่อก่อน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่โชคร้าย แต่มันคือรูปแบบความคิดในจิตใต้สำนึกที่พยายามดึงคุณกลับสู่พื้นที่เดิมที่คุณเคย และแม้แต่ตอนที่คุณคิดว่าคุณกำลังตัดสินใจอย่างมีสติคุณก็ยังคงตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของรูปแบบเดิมอยู่ดีเพราะอะไร เพราะมันสามารถปั้นแต่งแม้กระทั่งความคิดที่คุณเชื่อว่าเป็นของคุณเองเปรียบเสมือนคุณกำลังติดอยู่ในคุกของจิตใจ และที่โหดร้ายที่สุดก็คือลูกกรงของคุกนี้มองไม่เห็นคุณไม่เห็นมัน แต่พวกมันมีอยู่จริง และทางออกเดียวคือการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมภายใน และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณสามารถเปลี่ยนมันได้แต่ไม่ใช่ด้วยแรงใจเพียงอย่างเดียว เพราะแรงใจมีขีดจำกัดสิ่งที่จะ เปลี่ยนแปลงรูปแบบความคิด
To buy the house. You see, you don't need the money until after you make the
ได้จริงๆ คือการฝึกซ้ำๆอย่างมีสติ เป็นการตั้งใจปรับจิตใจใหม่ ราวกับการพยายามแปรงฟัน ด้วยมือที่ไม่ถนัด ในช่วงแรกจะรู้สึกแปลกๆ ไม่ถนัดบางทีก็ตลก แต่เมื่อทำไปนานๆ
decision.
มันจะกลายเป็นเรื่อง
First you say, I want to take a trip, and I'm going to go.
ปกติ และสิ่งนี้ก็ใช้ได้กับการสร้างนิสัยใหม่ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการจัดการเงิน
You don't need the
หรือการสร้างความมั่นใจในตนเองไม่ว่าคุณจะอายุ 20 หรือ 50 สมองของคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลง ได้ เพราะมันยืดหยุ่น
money to make the decision to take the trip.
และจิตใจของคุณมีอิทธิพลต่อร่างกายเมื่อจิตใจและร่างกายเปลี่ยนแปลงพร้อมกันความเป็นจริงทั้งชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย
I can start my own business.
แต่ต้องมีราคาที่ต้องจ่าย ราคานั้นคือความไม่สบายใจในช่วงแรกมันคือ ความรู้สึก
You're never going to be right.
อึดอัด เมื่อต้องคิดต่างจากครอบครัวต้องทำสิ่งที่ไม่เหมือนเพื่อนต้องฝันให้ใหญ่กว่ามาตรฐานที่สังคมกำหนดสิ่งเหล่านี้น่ากลัวฉันเข้าใจแต่ขอฟังฉันให้ดี
You've got to make a decision. And you see,
ถ้าคุณยังคงทำสิ่งเดิมๆคุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆและคุณสมควรได้รับมากกว่านั้นคุณสมควรที่จะได้ใช้ชีวิตจริงๆเพราะการมีชีวิตรอดเพียงอย่างเดียวไม่ใช่โชคชะตาของคุณมันแค่โปรแกรมที่คุณใช้อยู่ในปัจจุบัน คุณไม่ได้ถูก ขังคุณแค่ถูกฝึกให้เป็นแบบ
You've got to make a decision.
นั้นและสิ่งใด
And you see,
ที่ถูกฝึกให้เป็นก็สามารถฝึกใหม่ได้สิ่งใดที่เรียนรู้มาก็สามารถลืมแล้วเรียนรู้ใหม่ได้ระบบความคิดที่คุณใช้อยู่ตอนนี้อาจจะเป็นสิ่งที่กักขังคุณไว้แต่ระบบถัดไป
well, you haven't made the decision.
มันอาจเป็นกุญแจที่ปลดปล่อยคุณและคุณต้องเลือกอย่างมีสติที่จะสร้างระบบใหม่นั้นขึ้นมาในทุกๆวันเพราะเมื่อคุณเริ่มทำสิ่งนี้เมื่อคุณใช้ชีวิตตามแนวคิดและพฤติกรรมใหม่คุณจะเห็นว่าชีวิตในฝันของคุณไม่ใช่สิ่ง ที่เป็นไปไม่ได้มันแค่อยู่
To buy the house.
คนละฝั่งกับ
See, you don't need the money until after you make the
โปรแกรมเดิมที่คุณมีเท่านั้น และสิ่งที่ดีที่สุดคือคุณสามารถเริ่มได้ทันทีคุณเคยรู้สึกตื่นเต้นกับไอเดียใหม่ๆไหมเคยมีแรงผลักดันที่บอกกับตัวเองว่าครั้งนี้แหละใช่เลยแล้วอีกไม่กี่วันหลังจากนั้นความรู้สึกนั้นก็หายไป แรงบันดาลใจหายกลายเป็นความกลัวข้ออ้างมากมายเข้ามาแทน และสุดท้ายคุณก็พบว่าตัวเองกลับไปอยู่ที่เดิมเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆและมันไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความ
decision.
ตั้งใจแต่มันคือเพราะระบบความคิดเดิมๆที่พยายามทำให้คุณไม่เปลี่ยนแปลง
First you say, I want to take a trip, and I'm going to go. You don't need the
ความกลัวไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณอยู่ต่อหน้าภัยจริงแต่มันเกิดขึ้นทุกครั้งที่คุณพยายามก้าวออกจากเขตปลอดภัยแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเป็นเรื่องดีระบบภายในของคุณก็ยังรับรู้ว่ามันเป็นภัยเพราะมันถูกตั้งโปรแกรมมาให้รักษาเสถียรภาพไม่ใช่เพื่อการเติบโต ฉันได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเองทั้งหมด ตอนที่ฉันเริ่มคิดจะละทิ้งทุกอย่างเพื่อออกมาทำธุรกิจของตัวเอง เสียงในหัวของฉันตะโกนขึ้นมาว่านั่นมันบ้าไปแล้วความกลัวกระซิบว่าฉันจะล้มเหลวฉันจะขายหน้าฉันจะสูญเสียทุกสิ่งและเกิดไปแล้วที่ฉันจะปล่อยให้ความกลัวนั้นเป็นตัวกำหนดเส้นทางชีวิตของฉัน แต่ในช่วงเวลานั้นเองฉันได้ยินอีกเสียงหนึ่งเสียงของวิสัยทัศน์ในตัวฉันและนั่นแหละคือสิ่งที่นำทางฉันแม้ว่าฉันจะสั่นด้วยความกลัวฉันก็ยังกล้าที่จะก้าวออกไปก้าวแรกและมันก็เป็นแบบนี้เสมอมาความกล้าไม่ใช่การไม่มีความกลัว แต่คือการลงมือทำแม้ในขณะที่ยังรู้สึกกลัว จากข้อมูลของวารสาร Harvard Business Review ประมาณ 80% ของคนที่เริ่มทำโครงการส่วนตัวจะล้มเลิกภายในเวลาน้อยกว่า 1 เดือนไม่ใช่เพราะพวกเขาขาดความสามารถ แต่เพราะพวกเขาไม่รู้วิธีรับมือกับความไม่สบายใจที่มากับการเปลี่ยนแปลงสุดท้ายพวกเขาก็กลับไปสู่วงจรเดิม ฮ่าแม้มันจะหมายถึงการติดอยู่กับที่ก็ตาม แต่เราสามารถเปลี่ยนเกมนี้ได้ทุกครั้งที่ความกลัวปรากฏขึ้นลองถามตัวเองดูว่าความกลัวนั้นมาจากข้อเท็จจริงจริงๆหรือเป็นแค่เรื่องเล่าที่มีคนส่งต่อมาให้คุณแล้วเริ่มต้นทำอะไรและกอกทุกวันที่จะท้าทายรูปแบบเดิมๆของคุณมันอาจจะเป็นแค่การกล้าพูดคำว่าไม่ที่คุณไม่เคยกล้าพูดการตัดสินใจบางอย่างที่คุณผัดวันประกันพรุ่งมาโดยตลอดเพราะชัยชนะเล็กๆแบบนี้แหละที่จะค่อยๆสร้างตัวตนใหม่ให้กับคุณ ฉันเคยเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้าร่วมกิจกรรมของฉันเธอทำงานในที่ที่กัดกินเธออยู่มานานกว่า2 ทศวรรษเธอเริ่มจากเพียงแค่การพูดคำยืนยันในแง่บวกกับตัวเองทุกวันเป็นเวลา3 สัปดาห์และในที่สุดเธอก็ตัดสินใจลาออกเปิดธุรกิจของตัวเองและเพิ่มรายได้เป็น2 เท่าเป็นจำนวนประมาณ 180,000 บาทไทยต่อเดือนนี่ไม่ใช่เวทมนต์แต่มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์และคุณก็สามารถทำได้เหมือนกันแค่หยุดฟังเสียงแห่งความกลัว แล้วเริ่มฟังเสียงของอนาคตในตัวคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในทีเดียวการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากนิสัยเพียงหนึ่งอย่างหนึ่งพฤติกรรมง่ายๆที่คุณทำอย่างมีเจตนาซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันสามารถเปิดประตูที่ดูเหมือนปิดตายอยู่ตอนนี้ได้คนส่วนใหญ่หยุดนิ่งอยู่กับที่เพราะพยายามจะแก้ไขทุกด้านของชีวิตพอร้อมกันและนั่นทำให้พวกเขาไม่สามารถก้าวต่อได้แต่เมื่อคุณเลือกจุดเปลี่ยนเพียงจุดเดียวและยืนหยัดกับมันคุณจะเริ่มเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่จะค่อยๆเขียนโปรแกรมใหม่ให้กับจิตใต้สำนึกของคุณและเปลี่ยนผลลัพธ์ของชีวิตนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับโอปราห์วินฟรีแม้ว่าเธอจะผ่านความยากจนการล่วงละเมิดและการถูกปฏิเสธในวัยเด็กแต่เธอสร้างนิสัยง่ายๆที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลนั่นคือการรู้สึกขอบคุณทุกวันเธอเขียน5สิ่งที่เธอรู้สึกขอบคุณในแต่ละวันการกระทำนั้นเปลี่ยนพลังงานของเธอและพลังงานที่เปลี่ยนไปนั้นก็เปลี่ยนโลกภายนอกของเธอด้วยความรู้สึกขอบคุณเมื่อฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและมีอารมณ์ร่วมจะยกระดับความถี่ของคุณและดึงดูดโอกาสความคิด และผู้คนที่สอดคล้องกันเข้ามาในชีวิตมันไม่ใช่โชค แต่มันคือความสม่ำเสมอของการสั่นสะเทือนนิสัยได้หล่อหลอมตัวตนของเธอ และตัวตนของเธอก็ได้หล่อหลอมชะตาชีวิตของเธอ ในทางตรงกันข้ามไมค์ไทสัน แม้จะเป็นอัจฉริยะบน
To buy the house.
เวทีมวยแต่ชีวิต
You don't need the money until after you make the
ของเขากลับถูก ทำลายเพราะนิสัยทำลายล้างการขาดการควบคุมอารมณ์ความหุนหันพลันแล่นการเสพติด และผลลัพธ์ก็คือความพังพินาศไม่ใช่เพราะเขาขาดเพราะวัน แต่เป็นเพราะเขายังติด
decision.
อยู่ในกระบวน
Person say, I want to take a trip, and I'm going to go as soon as I get
ทัศน์เก่าๆที่จำกัดตัวเอง และเรื่อง แบบนี้ก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกกับหลายคนที่ประสบความสำเร็จ
You don't need the
แต่ไม่มีโครงสร้างภายในที่มั่นคงพอจะรองรับมันบางทีคุณอาจเคยรู้สึก แบบนี้คุณ เริ่มจะก้าวหน้าเริ่ม
money to make the decision to take the trip.
ประสบความ สำเร็จแต่ เหมือนมีบางอย่างดึงคุณกลับไป
I'm going to start my own business.
และทันใดนั้นทุกอย่างก็พังทลายมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือตัวตนเก่าของคุณที่พยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด และคุณต้องเลือกว่าจะทำซ้ำวงจรเดิม หรือ รักษานิสัยใหม่
They're never going to be right.
ไว้เพื่อ รองรับความเป็นจริงแบบใหม่
You've got to make a decision. Now just
เพราะฉะนั้นเริ่มต้นด้วยเพียงแค่นิสัยเดียวตื่นเช้าเขียนเป้าหมายของคุณทำสมาธิ หรือพูดคำยืนยันอะไร ก็ได้ไม่สำคัญว่าคืออะไรขอแค่มันสอดคล้องกับคนที่คุณอยากจะเป็นฝึกฝนนิสัยนั้น ให้ต่อเนื่องเป็นเวลา 21 วันไม่ว่าจะฝนตกหรือแดดออกไม่ว่าจะรู้สึกว่ามีเหตุผล หรือไม่ก็ให้ทำต่อไปเพราะนิสัยใหม่นี้จะค่อยๆสอนสมองของคุณร่างกายของคุณ และ
Got to make a decision.
สนามพลังงานของคุณว่า
Now just
คุณพร้อมแล้ว
me the money, but you haven't made the decision.
สำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และจักรวาลจะตอบสนองเมื่อคุณสั่นในระดับที่ชัดเจนมุ่งมั่นและเสถียร นี่แหละคือความลับที่มีเพียงไม่กี่คนที่ทำตามแต่เป็นสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างได้จริง ฮ่าฮ่า ทุกสิ่งในจักรวาลล้วนสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่งอย่างแท้จริงแม้ แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นของแข็งก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในระดับของคลื่นพลังงานร่างกายของคุณจิตใจของคุณความคิด
To buy the house. You see, you don't need the money until after you make
ของคุณ ทุกอย่างอยู่ใน ภาวะเคลื่อนไหว อย่างต่อเนื่องและนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงนิสัยของคุณจึงสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ เพราะนิสัยจะเปลี่ยนระดับความถี่ที่คุณสั่นและความถี่ที่คุณสั่นอยู่คือสิ่งที่ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาหาคุณนี่คือแก่นแท้ของกฎแรงดึงดูดและมากไปกว่านั้นนี่คือหลักฐานของการสร้างความเป็นจริงอย่างมีสติของคุณเอง คุณอาจเคยได้ยินประโยคที่ว่าความคิดกลายเป็นสิ่งของได้ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรอย่างแท้จริงการคิดเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ ความคิดจะทรงพลังก็ต่อเมื่อมันถูกหล่อหลอมด้วยอารมณ์ และได้รับการตอกย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้ว นิสัยคืออะไรล่ะ ถ้าไม่ใช่ความคิดที่มีอารมณ์ผูกพันซ้ำๆซึ่งแสดงออกผ่านการกระทำ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนนิสัยไม่ใช่แค่การเปลี่ยนพฤติกรรม แต่มันคือการเปลี่ยนพลังงานของคุณเปลี่ยนลายเซ็นพลังสั่นสะเทือนของคุณ และลายเซ็นนี้เองที่ส่ง สัญญาณ ออกไปยังจักรวาล
Money to make the decision to take the trip.
ว่า นี่คือสิ่งที่ฉัน
I'm going to start my own business.
เป็นและนี่คือสิ่งที่ฉันพร้อมจะรับไว้ ทีนี้มาดูกับดักที่คนส่วนใหญ่ตกอยู่ในนั้น พวกเขาอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ แต่ไม่เปลี่ยนความถี่ที่ตัวเองสั่นอยู่พวกเขาอยากมีความมั่งคั่งแต่กลับบ่ใช้ชีวิตอยู่ในความกังวลความเครียด และหนี้สินพวกเขาอยากเจอรักแท้ แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความเหงาความไม่มั่นใจ และความต้องการพวกเขาอยากประสบความสำเร็จ แต่ยังมีนิสัยผัดวันประกันพรุ่งสงสัยในตัวเอง และทำลายตัวเองอยู่บ่อยครั้งนั่นก็เหมือนกับพยายาม ฟังคลื่นวิทยุโดยที่หมุนปุ่มผิดคลื่นต่อให้คุณอยากได้สิ่งไหนมากแค่ไหน ถ้าคุณไม่ได้สั่นอยู่ในความถี่เดียวกันกับสิ่งนั้นคุณก็จะไม่มีวันได้สัมผัสมัน และอย่าเข้าใจผิดไปนะฉันไม่ได้บอกให้คุณแกล้งทำเป็นว่าทุกอย่างโอเค ทั้งที่มันไม่โอเคจริงๆ แบบนั้นไม่ได้ผลจักรวาลตอบสนองต่อความถี่จริงของคุณไม่ใช่การแสดงของคุณ เพราะฉะนั้นหนทางที่แท้จริงไม่ใช่การปิดบังความรู้สึก แต่คือการยกระดับความถี่ของคุณอย่างมีสติ และสิ่งนี้สามารถทำได้ผ่านนิสัยใหม่ๆ ที่คุณทำซ้ำอย่างต่อเนื่องจนคุณกลายเป็นคนที่คุณอยากเป็น ฉันเคยเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วนผู้คนที่เคยอยู่ในจุดต่ำสุด ทั้งในแง่อารมณ์ และการเงินเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเพียงหนึ่งอย่าง ความคิดที่ถูกแทนที่พฤติกรรมที่ปรับเปลี่ยนการตัดสินใจใหม่เพียงวันละหนึ่งครั้ง และเมื่อเวลาผ่านไปการเปลี่ยนแปลงในคลื่นความถี่เหล่านี้ก็เริ่มสร้างผลลัพธ์ใหม่ ลูกค้าเริ่มเข้ามาความสัมพันธ์เริ่มเบ่งบานโอกาสเริ่มเปิดออก เพราะเมื่อคุณเปลี่ยนความถี่ของคุณคุณจะไม่ต้องพยายามฝืนอีกต่อไป แต่คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งที่เหมาะสมเข้ามาเอง และสิ่งนี้ได้รับการยืนยันทางวิทยาศาสตร์แล้ววิทยาศาสตร์ ด้านสมองได้พิสูจน์แล้วว่าสมองสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสิ่งที่เราทำซ้ำและจดจ่ออยู่กับมัน นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าความยืดหยุ่นของระบบประสาททุกครั้งที่คุณคิดและกระทำในรูปแบบใหม่ คุณกำลังสร้างเส้นทางประสาทใหม่ในสมองของคุณจริง ๆ และยิ่งคุณทำซ้ำนานเท่าไรทางเส้นใหม่นั้นก็จะยิ่งกลายเป็นอัตโนมัติ หรือก็คือกลายเป็นนิสัยใหม่ และนิสัยใหม่นี้เองที่เปลี่ยนเคมีในร่างกายของคุณเปลี่ยนสภาพอารมณ์ของคุณ และสุดท้ายคือเปลี่ยนความถี่ที่คุณสั่นอยู่ ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตแม้ว่าฉันจะมีรายได้สูงถึงประมาณ 6 ล้านบาทไทย ฉันกลับตกอยู่ในภาวะขาดแคลนทางอารมณ์ฉันเหนื่อยล้าอย่างหนัก แบกรับภาระมากเกินไป และไม่รู้ว่าทำไมพลังงานของฉันถึงได้ดิ่งลงไปแบบนั้น และเมื่อพลังงานของฉันลดลงผลลัพธ์ต่างๆ ในชีวิตก็ลดลงตามฉัน จึงตระหนักว่าฉันได้ทอดทิ้งนิสัยที่ทรงพลังที่สุดของฉัน ไปแล้วนั่นคือการจินตนาการทุกวันการกล่าวคำยืนยัน และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ฉันได้หย่อนยานกับสิ่งที่เคยทำให้ฉันสั่นในคลื่นความถี่สูง และเกิดอะไรขึ้น ฉันเริ่มดึงดูดสถานการณ์ที่สะท้อนความถี่ใหม่นี้ทันที ความล่าช้าการยกเลิกโอกาสที่รั่วไหลหายไปอย่างไม่มีเหตุผล นั่นเป็นสัญญาณเตือนที่ฉันไม่มีวันลืมฉันรีบกลับไปสู่การฝึกฝนเดิมที่คอยประคองฉันไว้และเหมือนกับโดมิโนทุกอย่างก็เริ่มกลับเข้าที่เข้าทางความถี่ที่คุณสั่นอยู่ก็เหมือนรหัสพลังงานหากคุณอยากปลดล็อกประตูใหม่ๆคุณต้องเปลี่ยนรหัสนั้นเสียก่อน นิสัยของคุณคือรหัสผ่านที่จะไขทุกอย่างนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงย้ำเรื่องนี้นักคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงลงการกรยกนากรสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนคือสิ่งที่
To buy the house. You see, you don't need the money
คุณส่งออกไปสู่โลกต่าง หาก
after you make the
และคุณจะทำสิ่งนั้นได้เมื่อคุณเปลี่ยนรูปแบบความคิดอารมณ์และพฤติกรรมของคุณตอนนี้หยุดสักครู่แล้วถามตัวเองว่าในตอนนี้ฉันกำลังสั่นสะเทือนอยู่ใน
decision.
ระดับ ไหน
Person say, I want to take a trip, and I'm going to go.
ความคิดและอารมณ์อะไรที่ครอบงำชีวิตของฉันอยู่ทุกวัน
You don't need the
สิ่งเหล่านี้กำลังพาฉันเข้าใกล้ชีวิตที่ฉันต้องการหรือกำลังทำให้ฉันติดอยู่กับชีวิตเดิมๆที่ฉันคุ้นเคย
money to make the decision to take the trip.
คำถามนี้มี ค่ามากกว่า เทคนิคใดๆ เพราะจากคำตอบนี้คุณจะสามารถเลือกเส้นทางใหม่ได้และถ้าคุณรู้สึกไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนผมขอแนะนำว่าให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆเลือกทำอะไรสักอย่างที่ช่วยเพิ่มระดับการสั่นสะเทือนของคุณในแต่ละ
You to start your own business.
วันอาจเป็นการฟังเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจ
They're never going to be rich. You've got to make a decision. Now, you see,
ให้คุณห รือการพูดคำพูดเชิงบวกหน้ากระจกหรืออาจเป็นการขอบคุณจากใจจริงสำหรับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วสิ่งสำคัญไม่ใช่ขนาดของนิสัยนั้น แต่คือความสม่ำเสมอในการทำและสภาวะอารมณ์ที่คุณรู้สึกขณะที่ทำสิ่งนั้นเพราะนั่นแหละคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงระดับการสั่นสะเทือนและเมื่อระดับการสั่นสะเทือนเปลี่ยนชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยคุณไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่ออยู่รอด
You've got to make a decision.
แต่คุณเกิด
Now, you see, need the money for it.
มาเพื่อร่วมสร้าง
You got to make the decision.
ชีวิตของคุณเอง เพื่อจะทำสิ่งนั้นได้คุณต้องอยู่ในคลื่นความถี่ที่เหมาะสมไม่ใช่โดยบังเอิญแต่ด้วยการเลือกอย่างตั้งใจและการเลือกนี้เริ่มต้นที่นิสัยของคุณเองเพราะทุกอย่างที่คุณต้องการนั้นมีอยู่แล้วที่คลื่นความถี่หนึ่งคำถามสำคัญคือ คุณกำลังสั่นสะเทือนตรงกับสิ่งนั้นหรือยัง ผมใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับคำถามที่ว่าทำไมบางคนแม้ไม่มีการศึกษา สูงนักแต่กลับ
To buy the house.
สามารถสร้างความมั่งคั่งมีอิสรภาพ
You see, you don't need the money until after you make the
และใช้ ชีวิต ด้วยความกระตือรือร้นขณะที่คนอื่นๆแม้มีใบปริญญามากมายกลับติดอยู่กับความผิดหวังหนี้สินความกลัวและความเหนื่อยล้าคำตอบที่ผมค้นพบไม่ได้อยู่ที่โอกาสโชคชะตาหรือพรสวรรค์แต่อยู่ที่ภาพลักษณ์ภายในของแต่ละคนต่างหากเป็นภาพลักษณ์ที่หล่อหลอมขึ้นจากประสบการณ์ในอดีตอิทธิพลจากครอบครัวความคิดเห็นจากคนอื่นและที่สำคัญที่สุดคือพฤติกรรมเงียบๆที่เราทำทุก
decision.
วัน
Person say, I want to take a trip, and I'm going to go.
ซึ่ง ทำงานเหมือนบทภาพยนตร์ที่มองไม่ เห็นเป็นเวลานานที่ผมเองก็ตกเป็นเหยื่อของสิ่งนี้เช่นกันผมมีความปรารถนาที่จะเติบโตร่ำรวยและทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในชีวิตแต่ลึกๆแล้วมีเสียงบางอย่างบอกผมเสมอว่าคุณยังไม่ดีพอสิ่งเหล่านั้นมันสำหรับคนอื่นไม่ใช่คุณในตอนนั้นผมไม่ได้ตระหนักเลยว่าความคิดนี้มาจากสิ่งที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกผมทำซ้ำรูปแบบเดิมๆรูปแบบของความขาดแคลนความจำกัด
You don't need the money to
และการเอาตัวรอด และไม่ว่าผมจะเรียนรู้หรืออ่านหนังสือมากแค่ไหน ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน เพราะสิ่งที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่ที่พื้นผิว แต่ที่รากเหง้าของมันต่างหากนั่นคือภาพลักษณ์ที่ผมมีต่อตัวเอง และเมื่อผมเริ่มเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ภายในนั้น ชีวิตก็เริ่มตอบสนอง เพราะความจริงคือโลกภายนอกสะท้อนโลกภายในเสมอๆและเสมอไม่สำคัญว่าคุณพูดว่าคุณต้องการอะไร สิ่งสำคัญคือคุณเชื่อลึกๆว่าคุณคู่ควรกับอะไร และความเชื่อนั้นไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คุณคิดเป็นบางครั้งบางคราว แต่มันอยู่ในสิ่งที่คุณทำซ้ำทุกวัน พฤติกรรมทางความคิด พฤติกรรมทางอารมณ์ และพฤติกรรมทางกายคือกระจกที่แท้จริงของภาพลักษณ์ที่คุณมีต่อตัวเอง หลายปีก่อนผมได้พบหญิงสาวคนหนึ่งในงานสัมมนาที่แอตแลนตาเธอทำงานในสำนักงานเล็กๆ เงินเดือนน้อย แต่มีพลังงานที่น่าทึ่งเธอบอกผมว่าเคยฟังเสียงบันทึกเรื่องภาพลักษณ์ของผม และตั้งแต่นั้นมาเธอก็เริ่มมองตัวเองในมุมที่ต่างออกไปทุกเช้าเธอจะยืนหน้ากระจกแล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันคือผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จฉันมั่งคั่งฉันมั่นใจในตัวเอง ในช่วงแรกเธอรู้สึกว่าสิ่งที่เธอพูดมันตลกและดูไร้สาระ แต่เธอก็ทำมันต่อไปเธอไม่ได้ทำแค่พูดแต่เธอเริ่มแต่งตัวแบบคนที่ประสบความสำเร็จ เริ่มเดินด้วยท่าทางมั่นใจ พูดอย่างหนักแน่นและศึกษาอย่างมีวินัยเพียงไม่กี่เดือนต่อมาเธอก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งในที่ทำงาน1 ปีผ่านไปเธอก็เปิดบริษัทที่ปรึกษาเป็นของตัวเอง และวันนี้ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากที่เคยเป็นทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะเธอได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ที่เธอมีต่อตัวเอง และทุกอย่างก็เริ่มปรับตัวให้สอดคล้องกับตัวตนใหม่นั้นบางทีคุณอาจจะคิดว่า แต่นั่นมันไม่ใช่การฝืนเป็นคนที่ฉันยังไม่ใช่หรอกหรือ ไม่ใช่เลยนั่นคือการตัดสินใจอย่างมีสติว่าคุณอยากเป็นใคร และฝึกทั้งร่างกายและจิตใจของคุณให้สั่นสะเทือนอยู่ในความถี่นั้นคุณยังจำสิ่งที่ฉันพูดเกี่ยวกับการสั่นสะเทือนได้ไหม คุณจะไม่ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการแต่คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นและคุณคือภาพในใจที่คุณยึดถือเกี่ยวกับตัวคุณเองเปลี่ยนภาพลักษณ์นั้นแล้วคุณจะเปลี่ยนสัญญาณที่คุณส่งออกไปยังจักรวาลและสัญญาณที่คุณส่งออกไปนั่นแหละจะกำหนดสิ่งที่คุณได้รับกลับคืนมา ลองคิดตามฉันดูนะ คุณเคยทำลายโอกาสของตัวเองไปกี่ครั้งแล้ว เพราะลึกๆแล้วคุณไม่เห็นว่าตัวเองสมควรจะประสบความสำเร็จ คุณเคยปฏิเสธโอกาสมาแล้วกี่ครั้ง ผัดวันประกันพรุ่งการตัดสินใจไปกี่หน ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ความถ่อมตัว ทั้งที่ในความเป็นจริงนั่นคือความกลัวที่ปลอมตัวมาในรูปแบบของความระมัดระวัง เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับคนมากมาย และถ้าคุณซื่อสัตย์กับตัวเองคุณอาจเคยเผชิญกับสถานการณ์แบบนั้น ด้วยเพราะมันยากที่จะก้าวข้ามขีดจำกัด ที่คุณเชื่อว่าตัวเองทำได้แต่ขีดจำกัดนั้นเป็นเพียงภาพลวงตามันไม่ได้อยู่ในโลกภายนอก แต่มันอยู่ข้างในคุณนั่นคือเหตุผลที่การเปลี่ยนนิสัยถึงทรงพลังนัก เพราะเมื่อคุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณทำซ้ำๆเป็นประจำคุณก็เริ่มส่งสัญญาณใหม่ไปยังจิตใต้สำนึกของคุณสัญญาณที่พูดว่า ตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปแล้ว ฉันมีพฤติกรรม ที่ต่างออกไปฉันสมควรได้
To buy a house.
รับมากกว่านี้
You don't need the money until after you make
และเมื่อสมอง ของคุณได้รับสัญญาณเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอมันก็จะเริ่มปรับโครงสร้างใหม่ เครือข่ายประสาทเดิมจะเริ่มอ่อนแอลงในขณะที่เครือข่ายใหม่จะเริ่มแข็งแกร่งขึ้นและจู่ๆสิ่งที่เคย
decision.
ดูเหมือนเป็น
Doesn't say I want to take a trip and I'm going to go.
ไปไม่ได้ก็เริ่ม กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดา เ พราะภาพลักษณ์ของคุณได้รับการอัปเดตแล้ว
You don't need
นี่แหละคือหลักฐานของการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนทุกอย่าง ดังนั้นสิ่งที่ฉันอยากเชิญคุณทำมันง่ายมาก หยุดแค่ปรารถนาชีวิต
money to take the decision to take the trip.
ใหม่แล้วเริ่มสร้างภาพในใจของคนที่มีชีวิตแบบนั้นขึ้นมาภายในตัวคุณ
I'm going to start my own business. Everything.
และรักษาภาพนั้นไว้ด้วยพฤติกรรมประจำวันที่สอดคล้องกันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแค่ต้องสม่ำเสมอก็พอ ความสม่ำเสมอคือสิ่ง ที่จะเอาชนะความลังเลได้คุณถูก
Things are right.
ตั้งโปรแกรมให้เอาชีวิตรอด
You've got to make a decision. You see,
แต่คุณสามารถเลือกที่จะเขียนโปรแกรมใหม่เพื่อใช้ชีวิตได้ใช้ชีวิตอย่างมีจุดมุ่งหมายอย่างมั่งคั่งและอย่างแท้จริง และทั้งหมดนั้นเริ่มต้นที่วิธีที่คุณมองตัวเอง เพราะในท้ายที่สุดโลกไม่ได้ปฏิบัติต่อคุณตามสิ่งที่คุณเป็นแต่โลกจะปฏิบัติต่อคุณตามสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณเป็น เปลี่ยนความเชื่อนั้น และทั้งโลกของคุณจะเปลี่ยนไปพร้อมกันสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณจริงๆ
You've got to make a decision.
ไม่ใช่การตัดสินใจครั้งใหญ่ เพียงครั้งเดียวในวันหนึ่ง
Haven't made the
แต่มันคือพฤติกรรมเล็กๆ ที่คุณเลือกก็ทำซ้ำทุกวันนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดของทั้งหมดที่เราคุยกันมาเมื่อคุณเปลี่ยนนิสัยของคุณคุณก็เปลี่ยนคลื่นพลังของคุณและเมื่อพลังสั่นสะเทือนของคุณเปลี่ยนความเป็นจริงของคุณก็จะเริ่มจัดระเบียบใหม่เพื่อสะท้อนตัวตนใหม่ของคุณมันไม่ใช่เวทมนต์มันคือกฎธรรมชาติมันคือวิทยาศาสตร์มันคือจิตวิญญาณที่กำลังดำเนินอยู่
You see, you don't need the money until after you make the
และ พลังของ คุณก็ซ่อนอยู่ตรงนั้นนั่น แหละ ดังนั้นถ้าสิ่งที่คุณได้ยินทำให้คุณรู้สึกว่าใช่เลยวิดีโอถัดไปที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอของคุณในตอนนี้คือก้าวถัดไปของคุณมันคืออีกหนึ่งขั้นบันไดในกระบวนการวิวัฒนาการของคุณอีกหนึ่งชิ้นส่วนสำคัญที่จะทำให้คุณพัฒนาขึ้นทีละ 1% จากจุดที่คุณอยู่และ 1% นั้นเมื่อทำทุกวันมันจะเปลี่ยนทุกสิ่งขอบคุณจากใจที่คุณมาร่วมเส้นทางนี้กับฉันแล้ว
decision.
พบกันใหม่
Doesn't say I want to take a trip and I'm going to go.
ในวิดีโอ ต่อไปของเรามา
I get the
เดินเส้นทางนี้ต่อไปด้วยกันเถอะ
need the